เชื่อว่าหัวหน้าข่อยเมื่อนี้ ดีใจแห้งในหัวใจคือสิแบบว่าปุ๊บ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 เห็นพี่น้องมาหาหลายปานนี้
อยาก
ขอเสียงอีกรอบไหมคะ มีความสุขหลาย
หนูอยากจะพูดคำหนึ่งว่า
ค่ะ
ถ้า ถ้าสักมือหนึ่ง ถ้ามีแฟนคลับบางคนที่อาจจะไม่รักหนูแล้ว หนูอยากให้อยากให้ทุกคนยังรักยังรักองค์กรยังรัก ทีมงานทุกคน เพราะว่า หนูอยากให้ จุดประสงค์ของหนูคือหนูอยากให้ทีมงานทุกคนมีกลิ่นมีใส่ จุดประสงค์ ที่เขาต่อสู้ที่หนูต่อสู้มา หนูทำวงแสงทองหนูทำวงแพรวพราวแสงทองมาตั้งแต่แม่เทพยังอยู่แล้วก็มินิลุยอยู่เคียงข้าง หนูไม่อยากให้มันพังเพราะตัวหนู แต่หนูอยากบอกว่าหนูขอโทษทีมงานทุกคนนะคะ หนูอยากขอโทษ เอฟ ซี ที่ให้ผิดหวังในบางอย่าง แต่ ไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์ หนูเชื่อว่าทุกคนที่นั่งอยู่นี่ ล้วนแล้วเคยผิดพลาดกันทั้งนั้น รวมถึงตัวหนูเอง แค่ว่าหนูเป็นคนที่อยู่ในสื่อ หนูเป็นแพรวพราวหนูเป็นนักร้อง เวลาที่มันผิดพลาดอะไรมา มันก็เลยมีการดราม่าหรือว่าคนเหยียบย่ำซ้ำเติมหลายตัวนี้หนูยอมรับ ในส่วนที่เราผิดพลาด แต่วันนี้เราจะแก้ไขยังไง แค่นั้น หนูยังอยู่ตรงนี้หนู หนูต้องเข้มแข็งเพื่อที่จะประคับประคองคำว่าวง เกือบร้อยชีวิต ที่ต้อง พึ่งพาตัวหนูหนูต้องนำพาและหนูต้องพาวงก้าวต่อไป เพราะฉะนั้น หนูจะปกป้อง ออกมาปกป้องด้วยตัวของหนูเอง หนูขอบคุณทุกคน
สู้ๆค่ะ
หนูขอบคุณพระประแดงโปรโมชั่น ที่ไม่ยกเลิกงานหนูหนูขอบคุณ เอฟ ซี หนูขอบคุณผู้จัดทุกท่านที่ให้โอกาสนะคะ ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ
วันนี้ก็หนูก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมงานในวงนะเชื่อว่าทุกคนในวงยังรักแม่แล้วก็เคารพแม่ แบบใจกระจะยุเคียงข้างแม่ตลอดไปนะคะแม่รักแม่มากนะ สู้ๆค่ะทุกคนค่ะ
วันนี้อยากให้ทุกคนมวนนะคะได้หนูได้พูดความในใจแล้ว
อ่า
หรือว่าหนูสวงแล้วพอเป็นอีกก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความมวลนะคะ
เอาสิพาพี่น้องมวนพี่น้องเงาพี่น้องเด้ามันบ่แม่มือนี่
แมน แมนค่ะ
เอาเด้า
ดนตรีพระท่านเพิ่ม
ไอ้ยาแม่มันคือมวนเหรอแม่
ขอเสียงคนมักมวนนะคะ สร้างสรรค์ผลงานเพลงนะคะผลงานเพลงใหม่ล่าสุด ผลงานเพลงที่มีชื่อว่าน้ำตาหยดบนรถไฟนะคะให้พี่น้องมาเชิญกันตั้งแต่วินาทีนี้เป็น ผู้ใดยังบ่เมาขอเสียง ใครยังบ่เมาเด้อพระประแดงโปรโมชั่นเพิ่นขาย เพิ่นขายตลอดจนฮอดปีนึงคุณละมื้อนี้ พูดรถไฟ นักไกลเทียบสถานีลาแล้วพี่ชั่วชีจะผ่านมา สวมเธอจากวันเหลือยินดีนะ ในความรักเขากับเธอมาใกล้กันเถิดที่เดิมกันน้ำหอมหอมหอม หัวใจแต่น้องคนเดียวเดียวแต่เดียวสำหรับหน้าตาโปรดใจสาวผู้คนลาจากคนละพวกเขาหลาย ได้ยินเสียงเลือดไหลแค่แต่นั้นเข้าไปต้องใจจึงอาจารย์ปวนปวนเชื่องกันชัดจึงอาจารย์ปวนปวนเชื่องกันชัดจึงอาจารย์ พี่จ๋าไม่บอกนะนะน้องกันต้องกันเลยมันเป็นละมันเป็นกันเลยมันเป็นละมันเป็นกันเลยถูกต้นไม้มาตัดเองเรื่องความเรื่องกันเขารักกันเขาเห็นว่ากันดอกว่ากันเป็นโลกสามก็สงสารน้อง นั่งพอที่เราจะสอน บอกว่ากันนะโสสุดแล้ว เลยเขากอดคอ นั่งหลับตะโยนคนตัวจะไหนเขาแน่นอน สร้างมันก็มาหลอกฝากสอพอแม่เบียดยอมใจ โอ้ย เรียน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 กระบวน ใจเราหัวลบทั่วตามไปฟังเลยนะทั่วตามไปฟัง ไปเสียงชึกกระชักชึกกระชักก็ดังคุณบัว ตามลำลงมาสู่ทางคุณบัว คุณบัวจนแม่ใจ พักเอเวลาพักอีกพักใจเวลาพักอีกปฏิทินเป็นมือบ่รอคนเขาว่ากับพักเธอนี่มันอยู่ในทางลาวเห็นแล้วผู้นำมัน แล้วผู้นำไม่เปิดสภาพอะไรมัน ยิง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 สันจนโดนจนโดนจนโดนเสือจนโดนพ่อเดือให้มันน่าสงสารแก่พ่อพ่อพ่อเป็นกับหัวจะเป็นส่วนน้องใจกับอายเจ็บจุดหมายไปพักกรุงเทพให้มันเจ็บแก่เฮาเวลาทุกข์ตั้งนาสิจับไปยศกดยศไป อาบวช อาบวช